เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปล้างรถนะครับเอาน้องเชี่ยวกุดไปแดกห้าเจ็ดนะครับผมให้ห้าหกจากสามสองคันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับห้าสามจะกินได้ไหมนะครับผมผมก็ไปกับ พี่บีมนะครับคันหนึ่งนะครับแล้วน้องจุนน้องเดย์ฟิวมือระเบิดผมนะครับแล้วก็ดีโอนะครับไปกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนนะครับหกคันนะครับผมแล้วก็ไปกันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะไปล้างหนองเรือกันนะครับผม ก็ ผมเพิ่งมีเวลาถ่ายนะครับมันก็ดึกมันก็ค่ำแล้วนะครับผมเนื่องจากเราไปถ่ายคลิปคันนี้มานะครับที่เราอ่า test นะครับว่าห้าหกมันทนไหมนะครับก็ เพิ่งได้จะออกได้จะจะได้ออกมาถ่ายคลิปนะครับผมก็น่าจะดึกแล้วนะครับสามสี่ทุ่มแล้วนะครับผมเราจะไม่ขับเร็วนะครับเราจะขับตอดๆเอานะครับผมเอ่อไม่ไม่ไม่มีการแข่งกันใดๆทั้งสิ้นนะครับผม เนี่ยว่าบางทีเราจะได้แข่งกันนะ อ่านี่นะครับผมก็ไปกันเท่านี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเบิ้งไว้เบิ้งไว้ จำคันดำๆนี้ไว้นะแล้วโดนสวนจะได้ไม่งง เออได้เบิร์ดได้ไหม นะ ก็ว่าจะพาห้าสามนะครับมาแดกห้าหกสองคันนะครับผมเนี่ยจะไม่รู้จะแดกได้ไหมนะครับผม นะกับน้องเขี้ยวกุดของเราเหมือนเดิมนะครับผม เออเดี๋ยวรีวิวส่งกันจะเอาไปล้างนะครับมันหกเกินนะครับผมเนี่ย เห็นปะเออมันหกนั่นแหละเอาง่ายๆไปไปดีกว่าครับผม ไป กล้องมันมัว ไม่มัวมั้ง เอ๊เสียงยังโหด มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เกิน คนแรง โอ้โหเจ็บตาเออขอโทษขอโทษขอโทษ แรงเกิน แรงเกิน จุดนี้ก็แรงเกินไปก่อนเพื่อนเลย เอ้ยมีแต่คันแรงๆ เย้แรงจัด แรงจริงพี่แรงจริงสุดสุดสุด โคตรแรงเออมีแต่คันแรงแรง เดี๋ยวใจเย็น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  แรงจัด เออมีแต่คันแรงแรง อะไรวะรถมาดิ มาดิมาดิ มาดิ สุดจริงสุดจริงสุดจริง โคตรแรง ออกแล้วห้าสามจะแดกห้าหก แต่ว่าแต่รถต้องจุดแรงจริงรถจุดจักรแรงจริง ยอมรับเลยโคตรแรงเกือบตามไม่ทันอ่ะ แรงเกิน แรง อ้าวไปแล้วไปแล้ว อ่ะน้ำน้ำบอกจุดพันเลย อ่ะ น้ำน้ำบอกจุดพันเลย เอ๊ะเอากันแล้ว เราเดินสองคันเอากันแล้วยัง ฮะ เอา จับจีนจีไม่ขึ้นนะผม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆต้อนไปดีกว่านะครับผมทางไม่ค่อยดีนะครับอันตรายด้วยนะครับ กล้องผมตกแล้ว ผมก็พยายามถ่ายให้มันเป็นคลิปเดียวนะแต่มันก็นั่นแหละ ต้องถ่ายหลายคลิปนั่นแหละครับทุกคนคลิปเดียวมันก็จะยาวเกินนะ ระยะทางก็ไม่ใช่ไกลๆนะที่พวกผมจะไปนะครับผม แต่ว่าจะถ่ายพยายามถ่ายให้ได้ทุกช็อตนะที่เราเล่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยๆไป โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิ โคตรเดือด เอาแล้ว โอเคนะใกล้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็มาถึงในเมืองหนองเรือแล้วนะครับผมน้องๆพี่ๆเพื่อนๆเราก็จะไปถึงที่ล้างแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วนะครับทุกคนครับ เสียวจัด เอ๊ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้กันก่อนเลยนะครับผม โอ้ย เสียงยังกระสี่เบา อ่าการมาถึงที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตชำแหละอะไรฝุ่นออกก่อนนะครับสักครู่นะครับผมปะ อันนี้ก็เป็นสภาพที่เรากำลังจะมาล้างนะครับผมดูฝุ่นดูฝุ่น นี่ดูเครื่องอะ นี่นะครับผม โหยโคตรหนาวอะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างสักครู่นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมผมก็จะได้กลับบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวแม่ตามนะครับผม เดี๋ยว ไป นี่นะครับถึงการฉีดน้ำแล้วนะครับถึงขั้นตอนการฉีดน้ำแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนฉีดโฟมเลยดีกว่าอ่ะเราก็ฉีดโฟมกันนะครับ ฉีดไปเลยฮะฉีดไปเลย โบกเข้าไป <laughs> อาบน้ำไปเลย นี่สีโฟม อ่ะนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเราก็ล้างกันครบหมดทุกคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ นี่ก็โดนผมแดกนั่นก็โดนผมแดกนั่นก็โดนผมแดกนะครับผมเนี่ยแล้วก็ได้ล้างกันเสร็จกันหมดทุกคันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปแล้วเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับฐิติพันธ์ Racing นะครับผม นี่ก็มีแต่คันสวยๆเลยนะครับล้างเสร็จนะตอนยังไม่มาในสภาพยังกังเลยนะครับผม เดี๋ยว <laughs> อ่ะนะครับผมไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ว่าจะถ่ายขากลับด้วยนะครับแต่ว่ากลัวคลิปมันยาวนะครับเดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับผมก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับผม ไป
Can't find a reason why we couldn't get any closer. Can't find a reason why we couldn't get any closer.